ดีป่าลุงเบิดสู่ทุกคนเด้อจ้าป่าลุง ท่านน่าน่า เจ๊ะ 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 เอ๊ะ กิ๊กกิ๊กแก่ อะ กิ๊ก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  เห็นปะ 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 กิ๊กกิ๊กแก่แต่ดิง ดิงแก่แต่ดิง แต่ดิง แต่ดิง จิงจ้าแต่ดิง จิงจ้า
แต่ดิง ปิดแผ่นน้องไว้
จ้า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  หันมาเอาปื้อ เขาก็จะให้เบิ่งในกล้องเห็นกะเขียว
เขานะ
ตอนนี้กะพ่อดาวกำลังเฮ็ดกินตอนเช้าๆ นำกัน ตอนนี้กะพ่อดาวกำลังเฮ็ดกินตอนเช้าๆ เด้อจ้าป้าลุง
เข้าครัวพี่น้อง เข้าครัว
เข้าครัว
ตอนเช้าตื่นมาก็ต้องเฮ็ดกิน กินข้าวแล้วยังได้เดินทาง แต่ว่ามื้อนี้สวยอีกแล้ว มื้อนี้ไปหาเห็ดมา มาเฮ็ดกินอีก เพื่อสิได้ไปเด้
บ่สวยหั้นใดดอก หาก็อยู่ 6 โมง
6 โมงก็ได้เบิ่งดู
8 โมง
8 โมงจักนาที
8 โมงอยู่จักแหละ จักนาทีกัน
8 โมงปลายอยู่ดอกเบิ่ง
8 โมงแล้วไปโรงเรียนแล้วพอแล้วเนาะ พอจะ
เดือนน่ะ
ฮะ ฮะ
ถ้าไม่หาว่ามื้อได้ที่โรงเรียนวันที่ 1 มื้อวันที่ 1
เจ้าก็เข้าบ้านสีสว่าง
เข้าบ้านนะมึง
ไปสิไปฝากเจ้าบัดนี้
อยากเอาไปฝาก
วันนี้สว่างอ่ะ ที่ใครใส่
กำลังหั่นหมูเนาะ ก็ผัดกับผัดใส่หมู ผัดใส่ผักใส่เส้น กินตอนเช้า หยุดก่อนก็ได้
2 ปีแล้วเหรอ
สุกเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้แกงเห็ด
อ้าถูก มันบืนเลย สูหาวเลย
ยาบ ตับ
เออ ไปทำกินน้ำ
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
เบิดอีกแล้ว มันกินอยู่บักน้อย
มาทางใต้ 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 มาพี่น้อง
อาหาร
พร้อมแล้ว ลงมือได้
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
ข่าวเด้อ
ได้
ยังกระจังได้ไหน
พัดรวม
มาเสียงมา
สบายดีป่าลุง
เสียงแห่เสียงแห่คือหมอลำเรื่องนี่
เสียงหายสบายดีพี่น้อง
เสียงไหนคือมนต์ลำเหลืองใช่ไหม
เบิดเลย ไม่หายเลย
เบิดแล้วบ่ลูก เบิดแล้วบ่
เซียนเซียนไปอีกแล้วจ้ะ
อย่ามานะจ้าอย่ามาหาพี่ มากัน
สองคนจะไปมันกันโลก
มันกันหลุดเลยนะ นั่นตัวอย่าง
โดย
อ่ะเนี่ย
มา
มันชอบเปิดเพลงมาเลย อยากโยกเขามันก็เข้าไปเลย
บ่ได้กินแต่เฮิงเลย ไม่อยากขม
อะไร
เห็ดนี้
พัดนะ
มันสมยัง
ไม่เป็นยัง
แต่บ่ลูก
อืม ได้แล้ว ไม่ใช่กำมือมันด้วยค่ะ มันเห็นอะไรมัน ไม่ใช่ปากมันถืออยู่ เหี่ยวจับ
ตก
เจ็บ ยังเห็นอยู่ มันตะข่างนะแพ้
<laughs> กินเองบ่
มันตะข่างนะแพ้แบบเทียบไปอีก
เบิดแล้ว
หาเบิ่งน้ำมือ เบิดใบกระดอกเฮ้ยเบิดเลย
บาลันสีเขียวบ่แล้วก็มาซอยบาลันสีเขียวก่อนเห็นไหม
ได้ ได้เลยไปเด้อ
ไปหาเลย
กูเสร็จทำ กูไปทำให้ยังไง
บอกกะ
มาให้นมนะเสียตัวนี้หนักงาน
มาดิ เบิดเลยเนี่ย
เบิดเลย เบิดละ หืม ไม่ไม่ครับ
แล้วจะกำมือมันเหรอ
พระเจ้ากินบดเลยบะ
กินยัง
กินกุ้งละ
ยังหนังกินเบิด จะได้ฟองก็แบบซื้อมาแพง
เอากินหมดไม่ต้องแกะ
โล200 300
ถูกนะ
200
เอาลูกอ่ะ
เอากินไปต้องแกะ
ยังกินไม่ใช่ฉี่เลย
มันเบิดอีกเลย มันบ่ถึงปากบ่
หายุบมันแพ้นะ บึงน้ำมือตัวเองนะ โอ้ย ทำหน่อยเอ้ย จักหูจักตาไปเลย อาบลงไป
ฮะ อืม มา
พายุเขาเด้ กำลังเขาฮอดจีนอันนี้ปลายมันสิ
อืม
มันกำลังสิตรงมา ผ่านสะหวันนะเขตเราแล้ว
เอาไปแกะ
เตรียมหับมือมือแรงหรือมืออื่น ลม
อันคักว่า
ลมก็แห้ง ฝนก็ตก จะนำมาที่ละงอกเนาะ รู้ไหม
มันดาวคือบุกขึ้นอะไรนะ
หืม ยังก็
อ๋อไม่เท้าคือบุก
มันมักให้ละโงกมาเจาะ
เจ้าหาตอนเฮ็ด
มันขึ้นน้ำมือเลยนะกิน
เอง
ไข่ฮะ
หืม
ไข่บ่
เฮ็ดดังงกกันยังเฮ็ดรวม
เห็ดรวม
อืม
เฮ็ดก่อก็มีคือว่า
อืม
อย่างลูกเบิดละ
ไม่เท้าจะมาหมักให้กินแค่งูบะ
มากินเฮ็ดแนวอื่น จกปากเลย
อืม เรื่องของเก็บมวน
ไอ้เห็นดักหนึ่งทีหนึ่งอ่ะ
อืม
แต่คุณหายไปเลย
ทำไมมันได้ดอก
ทำไม่ใช่
เฮ็ดไก่มันจะเป็นหมู่บ่
เป็นเงินเฮ็ดพึ่ง
คนเลี้ยงฮะเต็มแต่เป็น
เอ็
เจ็ด
อืม
งก็ได้เฮ็ดเพ้ง
แปดดอก พวกว่าในช่องดอกเนาะจะไปประมาณดอกใหญ่ๆเต็ม
ใครก็บอกไปอยู่เนาะ
ใครชอบเห็น
งานเฮ็ดไก่ออกเนาะ
ถ้าใช้เสือจะหยุดนาน
ว่า
เฮ้ย ลืมใส่ไปคนเดียว
ซื้อไปใส่กระตาไว้วะ
ใส่ไปแล้วก็สิบ่คือวิบากบ่เนาะแต่เสือน้อยๆ
โอ้จะคิดว่ามันลมกระแกนจะผิดแล้วจะเพิ่งจะผ่านจะกองว่ะ
เชื่อวานเชื่อมันสิคุณดูไอเลย
น่ากระปั๊มกับบลมน่ะ
มัดพระไม่เอาไป
อืมเบิดเลย
อืม มึงจักความบ่เนาะ อืม ตื่นมาอ่ะแม่เออตื่นมา
ห้องสิ แม่บอก
สวัสดีป่าลุง
น้าชากินยังอยู่เทียงตื่นมา
ไม่ได้กินละ
กินนอน
อิ่มมาม่า
อืม
ยังไม่ได้กินข้าวสะแรงแล้วแรงมากบ่ค่อยกินข้าวได้
ขาย
เจ็บแผลจังยาไว้นะ
อืม
แค่แม่งบ่
เฮ้อเพื่อ
แถวแม่ง
เฮ้อเพื่อ มันก็น้อย
เริ่มกินข้าวแรงมัน
น่าจะมากินขอแดง
อืมกินข้าวแรง
มากินยังไง
น่ากินแต่ยังแถว
บ่งามเลย
เนาะคือไอ้จิ้งหรีดเพิ่นจะขี้นะ นี่แต่หมักแต่ หนังเนาะจะมากินข้าวน่ะ
อืมพูด
เจ้าห้อยแค่อะไรบ่เห็นไงเด้อ
ทำหน้าสติเลยนะ
นี่แล้วจังได้พูดสองพูด
ถอยทำเขาอยู่หาย
ถ้าว่าแล้วจะบอกมาบ่จ๊ะ
คือ
ใหญ่ละแล้ว มาก็มาบ่มาอะไรก็บ่มา บ่ได้ว่าหยัง
เอามากินค้างนะคะ ค้าง
ไปไหน
อืมใช่
เหนียวบ่อย ฮะ
แกงว่าจะเหนียวอยู่เนาะ
อะ มันมีกินข้าวกล้าง
เอาจะมากินเลย
อืม
จะมากินเลย
อืม
ไปหาเนื้อเอาไปตังลิง แต่เช้า
อะไร
มาหนึ่งเข่า
หัวก่อนหัวเขาปวดนะ
อืม
เรื่องเงื่องเอาไป
อืมมีคนเงี้ยเนาะ บ่อึด
น้ำบ่ เก็บมาหนึ่งกินเลยบำรุงตัวเอง
เออ ยอดมันก็มีอยู่บ่ได้เก็บเอา มันยังเศร้าโพด
มันเป็นแปลวกับตุน
เอาแต่ใบนะจ๊ะนะ
เขามันล่ำมาทางนอกพี่
มันสาวเกินบ่
บ่หมุนเข้าไปแล้วค่ะ ผ้าผมมันก็มีแหละ มันผมใหญ่นะ
อืม
งาม มันกองป่องนางแป้ง
ได้ป่าลุง
ใบมันบอก
ผ้าผมน่ะ มันเป็นทรง
ลาปลาลุงเหรอเด้อพอกันใหม่เด้อปลาลุง
ไม่ดีพี่น้อง
บ๊ายบาย